ยอดขายเกมนี้ไม่ดีเนี่ย อาจจะนำมาซึ่งการล้มละลายของบริษัทได้เลยคือ All In นะครับ แล้วก็ลุงแมวเล่นเกมนี้ไปแล้ว โอ้โห แบบเล่นนานมากนะ แล้วพอเล่นถึง demo จบนะ เฮ้ยมัน ลุงแมวก็เลยเล่นต่อนะครับ ซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะ ใครที่ยังคิดว่าซื้อดีไหมเกมนี้นะ ก็มีประสบการณ์เนอะผ่านบอสตัวแรกนะ แล้วก็เล่นไปอีก เมื่อคืนนอนตี 3:30อ่ะสำหรับเกมนี้ <laughs> โหดมากนะครับ ก็มาแบ่งปันกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญมากต้องตกลงกันก่อนนะ ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยรบกวนท่านผู้ชมอย่าเล่าเรื่องนะครับ อย่า spoil การเล่นอะไรใดๆนะลุงแมวก็ชอบมากนะเกมนี้นะครับ และคิดว่าสิ่งที่สนุกที่สุดเนี่ยคือไม่รู้อะไรเลยนะ แล้วก็ไปเจอเองนะก็เลยรบกวนอย่าเล่าเรื่อง อย่าพูดถึงแบบอะไรที่มันอาจจะเป็นแบบ ทำให้เราคิดไปได้ว่ามันจะแบบมีแบบนั้นแบบนี้นะเดี๋ยวจะ sad ไปซะก่อนนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะ แนะนำว่าเกมนี้ท่านผู้ชมน่าจะต้องลองเองนะครับ เพราะมันมี demo ให้ลองอยู่แล้วนะ บนตัว Nintendo eShop นะครับ ไปโหลดกันได้เลยนะ แล้วก็เกมนี้มันแตกต่างจากเกมอื่นนิดนึงตรงที่ว่ากว่าเราจะเข้าใจกว่าเราจะอินอ่ะมันใช้เวลา ประมาณหนึ่งเลยนะ ประมาณหนึ่งเลย ต้องค่อยๆเล่นนะครับ ต้องค่อยๆเล่น คืออาจจะแบบตอนแรกอาจจะแบบอู้อะไรเนี่ยมันทำไมแบบท่วมท้นเนาะ แต่พอเล่น get concept แล้วเนี่ยเด็ดนะครับ ถ้าเอาในภาพรวมนะ แบบป้ายยาเกมนี้มันเป็นส่วนผสมนะครับ ระหว่างตัวVisual Novel เนาะ คือคล้ายๆกับเป็นเล่าเรื่องเนาะ แล้วก็มีภาพการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ่านตัวหนังสือนะ ซึ่งตัวหนังสือตอนแรกอะที่ลุงแมวเล่นก็รู้สึกโอ้โหแบบทำไม text มันเยอะเหลือเกินนะ แล้วก็อ่านทุกตัวอักษรใช่ไหม แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มอ่านแบบรวมๆเร็วๆเอานะขี้เกียจนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจเล่นมาถึงตอนนี้เนี่ย เมื่อคืนไปตี 3:30เนี่ย เนื้อเรื่องดีมากนะ แล้วก็ แล้วถ้าใครเล่นบน Switch นะครับ เล่นบน Switch OLED 7 นิ้วอะ กราฟิกมันช่างเจิดจรัสนะ สีสันสดใส สุดยอดนะครับ มีเสียงพากย์ตลอดเวลานะ ก็ทำให้ติดตามได้ง่าย ก็อาจจะมีบางอันที่มี text นะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีเสียงพากย์นะนี่อันที่1เนาะ อันที่2เนี่ยคือจะมีระบบเล่นเกมที่เป็น turn based แบบเป็น strategy นะครับ ก็คือเป็นเชิงกลยุทธ์เนอะ ก็คือคล้ายๆกับ ถ้าเอาง่ายคือ Fire Emblem สายนั้นเนอะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีแบบตัวละครของเราอ่ะ มันจะมีท่าไม้ตายในการต่อสู้เนอะ ซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยมันจะคล้ายๆกับกินพื้นที่ไม่เหมือนกัน เช่นบางคนเป็นตัว T บางคนเป็นสี่เหลี่ยม บางคนเว้นระยะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกเนี้ยมันก็ทำให้เราใช้ การต่อสู้ที่แตกต่างกันเนอะ และเกมนี้ยากทีเดียวนะ ลุ้นทีเดียวนะครับ เราก็สามารถพัฒนาตัว ทักษะต่างๆของตัวละครเราได้นี่คือระบบที่ 2 แล้วก็เล่นสนุกติดนะ ถ้าชอบ เขาเรียก SRPG เนอะ Strategy RPG เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่มันมากเหมือนกันลุ้นแบบลุ้นมากนะครับ อันที่ 3 ก็คือมีระบบ คล้ายๆกับ Persona นะ ระบบความสัมพันธ์บางอย่างมีค่าสถิติบางอย่างมาให้ด้วยนะครับ ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเนอะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเกมนี้ดำเนินเรื่องไปแบบทีละวันทีละวันทีละวันเพราะฉะนั้นน่ะก็อย่างที่บอกว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะคือมันแบบ ช้านะช้าแบบ อารมณ์เหมือนอ่านการ์ตูนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านผู้ชมเล่นแล้วมัน hook นะโอ้มัน hook เลยนะครับ มันแบบอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีตอนจบกว่า100แบบ ลุงแมวคิดว่า น่าสนใจมากน่าสนใจคือเป็นหนึ่งใน เพชรน้ำงามนะสำหรับตัว Nintendo Switch นะที่จริงๆตีคู่มากับตัว Clair Obscur ซึ่งลุงแมวเดาว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่เจอ Clair Obscur Expedition 33 มาปาดไปซะก่อนเนี่ย เกมเนี้ยน่าจะเป็นเกมที่ลุงแมวแบบเล่นแบบสุดขีดเหมือนกันนะตอนนี้ก็ติดอยู่ 2 เกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครหาเกมเล่นบน Switch นะแนะนำก่อนที่ Fantasy Life I ใช่ไหมจะมา ฉกฉวยเวลาเราไปนะ ตอนนี้มีแก๊ปอยู่ไปกดกันได้อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าลุงมาซื้อแบบดิจิตอลเนาะแผ่นน่าจะหายากอยู่นะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเดียวลองไปส่องดูแล้วกัน โอเค ลุงมาขอลาไปแล้วนะ เจอใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขความดีทุกท่าน สวัสดีครับผม